สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้เรามาเจอกันในพระที่แปลกนะครับนะ องค์นี้ด้านบนก็เราจะน่าจะรู้จักกันแล้วก็คือน่าจะเป็นพระพุทธชินราชแต่ปัญหามันคือด้านล่างนี่แหละครับ เนี่ยเอาให้ดูรูปทรงก่อนนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับเนื้อผงก็ไม่ใช่ นะครับเนื้อว่านก็ไม่ใช่น่าจะเป็นไม่รู้พลาสติกหรือเรซินนะครับตอนนี้จะมีการทดสอบและก็พิสูจน์นะครับจะคูดให้ดูกัน นะครับให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนเลยนะครับ นะ ท่านใดมีความรู้ บอกด้วยนะครับบอกด้วยนะ เพราะว่าเขาให้มาเปล่าๆนี่องค์นี้เขาให้มาเปล่าๆเขาว่าเดินเอาไปนะ ผมก็ไม่รู้ว่าปลายเลยว่าก็ว่าประมาณ เพื่อมีประโยชน์จังหวะผมว่าได้ กันนี้เลยนะเพื่อนๆเล่ให้ดีดีครับว่าเป็นอะไร ส่วนตัวผมเองผมว่าไดโนเสาร์นะ บางคนก็ว่าองค์ แล้วมันซ่องตัวดูเหลืองของเหลือง องค์บางคนก็ว่ามาบิน แล้วน้อยอ่ะ มาบินเนอะว่าไก่ชน เอาช่วยเล่กันทีดิ มา หรือว่าจระเข้หรือว่าเข้มันก็เปิดเล่ตีนนะ เอาเดี๋ยวสู้ไม่เล่ก่อนนะว่าตีนมันเป็นแบบเบอ นะ งั้น น้อยตกลงมันเป็นอะไร เพื่อนๆช่วยเล่ที่นะครับเพื่อนๆช่วยเล่ที่เอาไม่ต้องซอกลองเลยเพื่อนๆช่วยเล่ที่ว่ามันคืออะไรนี่ ยากิโรนี่ ผมหนักสะสมนะผมเป็นนักสะสมผมไม่รู้ทั้งหมดนะครับนะ เนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ก็ มีการจอลู่เรียบร้อย เนี่ย เขาว่าเป็นเนื้อไอ้ร้อยอะไรดิ มันก็ไม่ใช่นะจึงเนื้อพุ่งมันก็ไม่ใช่ เนี่ยเพื่อนๆเลย ผมไม่รู้นะว่าเป็นปลายไรแต่ว่าในเมื่อข้องใจเลยมันก็ต้องตรวจสอบเลย แต่ว่ามันปัญหามันดีนี่ตัวไอ้ร้อยนี่ เห็นไหม เอ๊ะมันแปลกมันแปลก เอา เดี๋ยวก่อนมาส่องกันเลยอีกที่นะให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยว่า ปัญหานี้ผมว่ามันไม่ใช่เหนือพงนะ เห็นไหมคูดไม่ออกอันนี้ นี่ นี่เห็นไหมมันเหมือนกับเป็นเรซินนะเพื่อนๆนี่ให้เพื่อนๆเลย มันเหมือนกับเป็นเรซินนะพอคูดมาแล้วเหมือนกับเป็น เรซินนะ เห็นไหม เห็นไหมครับมันออกละเอียดมาเลยนี่เพื่อน นะอยากให้เพื่อนๆแล่นี่เห็นไหม ในคูดลาวคูดลาว เนี่ย เห็นไหมครับมันเปลี่ยนสีเห็นหรือไม่ เห็นไหม เห็นไหมมันปอตกโลหะแล้วมันเปลี่ยนสีเห็นไหมครับสีมันเปลี่ยนนะ งั้น เป็นเรซินนะครับนะสรุปเป็นเรซิน นะครับเป็นเรซินเป็นเรซิน เนี่ยกูดกันเห็นเลยนี่ ผมรู้แล้วเลยผมขอเลยป๊อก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 อันหน้ากันกะโลเลยว่าเป็นเรซินนะ รู้แล้วนะครับว่ามันเป็นเรซินเนี่ยแต่ว่าอยากจะมาทดสอบดูเห็นไหมพอโดนโลหะ ขูดเข้าไปมันก็เปลี่ยนสี นะครับหรือเป็นอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับฝากเพื่อนๆใครมีความรู้นะครับว่ามันเป็นอะไรเนี่ย ผมก็ ไม่รู้นะครับเขาไม่มานะแต่ให้เกิดประโยชน์เยอะที่สุดเราก็จะมาทดลองขูดอะไรกันเนี่ยแต่ปัญหามันคือตรงนี้นะ ดูกันอีกครั้งนะ ไดโนเสาร์จระเข้หงคู่ หรืออะไรอ่ะ มังกรเนอะมันไม่ใช่นะมันกลายพันธุ์เยอะนะถ้าอยู่ในลักษณะนี้นะ ถ้าเป็นมังกรมันกลายพันธุ์เยอะนะ อ้าว พอนะครับช่วยลงความเห็นหน่อย นะครับช่วยลงความเห็นหน่อยด้านบนนะเรารู้แต่ด้านล่างนะครับก็น่าจะไม่รู้ช่วยลงความเห็นกันหน่อยนะเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูอาจจะเป็นคลิปวันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใดมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน นะครับแต่ก็จะลงให้เพื่อนๆดูเพราะว่าไม่เคยเจอจริงๆคลิปอาจจะมีเวลานานหน่อย นะครับกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้นะครับเสียเวลานิดนึง นะครับเจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมเพื่อนๆคลิปหน้านี่ไปตามล่าพระปลอมมาเยอะแยะมากมายนะครับรอชมได้เลย สวัสดีครับ